โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ใน Farming Simulator 19 นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับลูกรักคันใหม่นะครับผมนี่นะฮะก็เป็น Isuzu นะครับผมนี่เลยคันนี้แปลงหน้ามานะครับผมแปลงหน้าMU-X มานะครับ ดูดีครับ แต่งใส่อินเตอร์มาด้วยเป็นไงนะครับคันนี้ก็แต่งโหลดต่ำมานะครับผม นี่เลยครับผมมากับสีแดง นะครับสีแดงแล้วก็มีฝากระโปรงคาร์บอนแล้วก็ประตูคาร์บอนนะฮะ ก็เปิดฝาท้ายได้นะครับคันนี้ นี่เลยครับผมมีท่อด้วยนะนี่เป็นไง โอ้ดูล้อแม็กนะครับ ภายในเดิมๆนะครับคันนี้ เป็นลูกรักคันใหม่นะครับผมสำหรับรถกระบะนะฮะ ก็วันนี้ครับผมก็มาอยู่ที่แมปสวนทุเรียนของเรานะทุกคนนะเดี๋ยวจะพาไปขนปุ๋ยแล้วกันนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเอาปุ๋ยไปใส่สวนทุเรียนกันนะเดี๋ยวพาไปรับปุ๋ยกัน นะครับตอนนี้ยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยนะเดี๋ยวต้องไปรับปุ๋ยอยู่ที่ ไร่3ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงจุดนี้นะเดี๋ยวเรามาร์กไว้ก่อน โอเค นะครับเดี๋ยวมาใส่สวนทุเรียนครับอยู่ตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวเอากระบะคันนี้แหละนะครับผมไปบรรทุกปุ๋ยมานะครับก็มีประมาณ 4-5 พาเลทนะเดี๋ยวเราจะอัดใส่คันนี้มาครับเดี๋ยวมาดูว่าจะขนได้หรือเปล่านะคันนี้ นะครับผม รถคอกก็มีนะแต่ว่าไม่ใช้ครับผมใช้คันนี้ ใช้กระบะซิ่งเล่นบ้างครับผมไม่ได้เล่นกระบะซิ่งนานแล้ว นะครับโอเคเอาเป็นว่าเราไปกันเลยดีกว่าครับผม หนทางอีก ยาวไกลนะครับ ไปครับผมนี่ภายในนะครับก็มีดิฟฟี่นะครับ ภายใน เดิมๆนะครับผมพวงมาลัยก็ยังเดิมอยู่เลยใส่แค่ดิฟฟี่มานะ ไปครับผม เปิดฝาท้ายได้ครับคันนี้ มีระบบไฟนะคันนี้นะ สุดจัดครับสุดจัดสีแดงแบบแสบตามากเลย ฟ้าบเราไปที่ตลาดก่อนนะครับ ตลาดอันนี้ตลาดที่เรามาส่งทุเรียนนะรอบก่อนนะ ฮะตลาดยังเงียบเหงาเหมือนเดิม <laughs> ไม่มี คนเดินไม่มีคนซื้อเลยครับผมอยู่ได้ไงวะเนี่ย ตลาดเราครับแหลกนิดหน่อยนะ มีทั้งหมด3คูหานะสำหรับตลาดเรา แต่ว่าตอนนี้เราเลยทางออกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตามจุดที่เรามาร์กไว้นะครับ เราไปรับปุ๋ยก่อนเดี๋ยวพาไปดูปุ๋ยนะ รอบนี้เดี๋ยวเราเรียงปุ๋ยมาทั้งหมด5พาเลทนะฮะ จะเรียงหมดหรือเปล่านะรถกระบะ4ประตู เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผมมาดูกัน อันนี้อยู่ในเมืองครับก็จะมีผู้คนเดินนะจริงๆตลาดน่าจะตั้งอยู่ในเมืองอะไรอย่างนี้นะครับจะได้มีคนสักหน่อย อันนี้ไปตั้งอยู่นอกเมืองครับผมคนเดินก็ไม่มีนะ มีแต่คนขายนั่งตาละห้อยอยู่นะ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับที่โรงงานนะอันนี้ จะเป็นปุ๋ยสำหรับ ใส่สวนทุเรียนโดยเฉพาะเลยครับ นี่มาถึงแล้วครับ นี่ฮะ ปุ๋ยนะครับปุ๋ยอยู่ไหน ปุ๋ยอยู่ไหนปุ๋ยอยู่ไหนนะครับ มีปั๊มด้วยโรงงานอะไรวะเนี่ยโรงงานปุ๋ย นะครับ รู้สึกว่าปุ๋ยจะอยู่ด้านหลังนะ นี่ครับ ปุ๋ยที่เราสั่งไว้นะครับผมทั้งหมด5พาเลทนะพาเลทใหญ่ๆแบบนี้เลย นะครับ เราจะเรียงไปยังไงให้หมด เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นะครับเริ่มจากพาเลทนี้ก่อนเลยครับ นี่5พาเลทนะรอบนี้นะ ผมว่าจะใส่เป็นแนวขวางแนวตั้ง ลองเรียงดูก่อน ปึ๊บ จึ๊บนี่ครับ น่าจะ ได้วิ่งเปิดฝาท้ายไปนะครับ วิ่งเปิดฝาท้ายไปก็ไม่เป็นไร โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรียงไว้กลางๆหน่อยครับ เวลาวิ่งรถมันจะได้แบบ ไม่โคลงเคงนะเพราะว่าเราต้องวิ่งไปไกลอยู่นะวิ่งขึ้นเขาด้วย อันนี้ด้วยครับ จะซ้อนขึ้นไปนะผมจะซ้อนขึ้นไปเดี๋ยวผมไปรัดเชือกไว้ก่อน เดี๋ยวมันหล่นครับผม เดี๋ยวมันขยับเขยื้อนนะ กว่าจะเลี้ยงได้แต่ละนี้แบบ ยากอยู่นะฮะ จะไปหมดไหมนี่ จะไปหมดไหมเนาะ โอ้ล่วงแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้ต้องวางแนวขวางไปดีกว่า นะครับ แบบนี้นะฮะ วางแนวนี้ไปนะครับ โอ้โหดูดิ เดี๋ยวรัดเชือกไว้ก่อน นี่ครับเชือกเราก็สุดอยู่ตรงนี้พอดี นะฮะมาก็อีก3พาเลทครับเดี๋ยวซ้อนใส่ด้านบน ปึ๊บ ผมจะวางไปแบบนี้นะ ทั้งหมด3พาเลทเราขึ้นไปด้านบนไปเรียงด้านบนดีกว่า น่าจะตรงแล้วอันนี้ ตรงไหมนี่ เดี๋ยวรัดเชือกไว้ครับ เหมือนเดิม อันนี้ก็น่าจะขวางไป วันนี้กินหมูครับ วันนี้เป็นงานง่ายๆนะ ของเรา ยังไม่เล่นกระบะซิ่งนะไม่ใช่อะไรนะ ทำเสร็จใหม่ๆครับเพิ่งทำเสร็จใหม่เลยคันนี้ ทีเด็ดทีเด็ด โอ้โหสงสัยจะซ้อนมาด้านหลังไม่ได้ครับ เพราะว่าพื้นที่หมดแล้วเดี๋ยวต้องซ้อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งอะนะทุกคนนะครับ ซ้อนขึ้นไปหนุนชั้น3เลยนะทีนี้พาเลทสุดท้ายของเรา นี่ครับ รอบนี้สูงอยู่นะครับ <laughs> ชั้น3นี่สูงอยู่นะ เนี่ย เอ้ยอ่ะเดี๋ยววางไปก่อนครับ เดี๋ยวขึ้นไปเรียงด้านบน นี่ เดี๋ยวหนักท้ายหน่อย ปึ๊บอ่ะ โอเค นะครับ โคตรสูงอ่ะนะครับผม4ประตูนะ ครับ ไปเดี๋ยวไปรัดเชือกให้หมดนะ นี่ครับผมเรียบร้อยครับก็ขึ้นปุ๋ยเสร็จแล้วนะ ดูดีครับผมโอ้โหดูนั่งเผาครับ เป็นไง นี่มุดซุ้มนั่งเผานะครับ นี่เลยไม่มีช่วงกระแทกเลยนะ รอบนี้นั่งเผาขึ้นเขาครับผม มา เราไปที่สวนทุเรียนของเรานะครับผมซึ่งอยู่ตรงนี้นะ สวนทุเรียนสวนทุเรียน โอเค สวนทุเรียนยังอยู่มั้ยนี่เดี๋ยวไปดูก่อน <laughs> เดี๋ยวสวนทุเรียนไม่อยู่แล้วนี่งามไส้เลยนะครับปลูกไว้ เดี๋ยววับไปดูสวนทุเรียนก่อน สวนทุเรียนสวนทุเรียนนะฮะอยู่ไหนเอ่ย นี่ยังอยู่ครับยังอยู่ นะเดี๋ยวเราดูเส้นทางนะว่าไปทางไหนได้มั่ง มันจะวิ่งมาทางนี้ได้อยู่ นะ วิ่งมาทางนี้ได้อยู่ครับ ทางบ้านหลังนี้นะ โอเค มาครับก็ไกลเอาเรื่องอยู่นะฮะ ไป นั่งเผาครับผม อันนี้ดีนะผมไปมุดซุ้มมานะครับ กระบะซิ่งวิ่งงานได้นิดหน่อย กระบะซิ่งที่วิ่งงานได้นิดหน่อยนะครับ ใช้งานแบบคุ้มค่ามากเลย อันนี้นั่งเผาแบบไม่ได้เว้าคัดซีเลยนะเนี่ย นะฮะ ไปครับ อันนี้เราไม่ได้เปิด รถวิ่งนะฮะ ก็วิ่งคนเดียว NPC นี้เอาไว้ก่อน ครับสูงมาก จะยกล้อมันดีขึ้นเขานี่ โอ้ยดูดิอุ้ยเด้งนิดหน่อยเด้งนิดหน่อยครับ โอ้โห เด้งนิดหน่อยเด้งนิดหน่อย นี่ถ้าหงายท้องมานี่จบเลยนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหเป็นไง สุดยอดเลย นี่ทางโค้งครับ เลี้ยวเร็วไม่ได้ครับเดี๋ยวหงายท้อง <laughs> นะฮะ อันนี้ปุ๋ยตาอะไรวะเนี่ย ตาอะไรก็ไม่รู้นี่ปุ๋ยนี่ โอ้โหขนาดบรรทุกหนักยังดิฟได้อะครับ รถอะไรวะเนี่ย เราไปทางนี้ดีกว่า ผมไม่อยากไปทางเดิมแล้ว มา เดี๋ยวมาทางนี้ครับ นี่มีทางขึ้นเขาอยู่ เดี๋ยวโค้งไปครับผม ไปครับ เอาจริงมันก็แป๊บเดียวนะ วิ่งตรงไปดีกว่าครับเดี๋ยวข้ามเขาไปอีกลูกหนึ่งครับ เดี๋ยวมาทางนี้ น่าจะวิ่งสะดวกกว่านะ นี่โอ้โหนั่งพร้อมมีจุกอะครับผม เอาแล้วตรงนี้จะขึ้นไปยังไงเนาะนี่ เอ้าทำไมเป็นทางตันเนี่ยผมมาผิดทางหรือเปล่า ผมน่าจะมาผิดทางนะ เดี๋ยวผมดูแผนที่ก่อนนะฮะ พอดีตรงนี้มันเป็นทางตันนะถ้าเราเลี้ยวมาทางนี้มาเลี้ยวขวาแล้วก็ ตรงไปนะมาทางนี้ดีกว่า มาทางนี้ได้ครับ ต้องวิ่งเข้าถนนลูกรังแล้ว นี่ โอ้โหวิ่งทางลูกรังครับผม ทางไม่ค่อยดีนะทางลูกรังนี่ เพราะว่าถ้าเป็นชีวิตจริงนี้ล้อแม็กผมน่าจะเป็นเลข8ไปแล้วอะนะ บรรทุกขนาดนี้นะโอ้โห น่าจะยกล้อโชว์ไปด้วยนะนี่ <laughs> โอ้เวลาขึ้นเขาอะนะทุกคน คันนี้ไม่ยกล้อนะคันนี้ โอ้ขึ้นเขาครับ รถหนักครับ อันนี้เครื่อง 1.9 ครับผม 1.9 นะโอ้เด้งเด้งเด้งมีเด้งครับ โอ้โหเด้งเด้งเด้ง อ๋อ โอ้โห โคตรสุดอ่ะ นี่โอ้ยกล้อยกล้อนี่ยกล้อไปหนึ่งที มันยกล้อได้เว้ย อ๋อยกล้อครับผม วิ่งขึ้นเขาครับ ทุเรียนภูเขาไฟนะมันอยู่บนเขา ทางตรงนี้โคตรชันเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมนี่ ถ้าฝนตกผมว่าน่าจะขึ้นไม่ได้นะ โอ้ต้องขึ้นไปอีกเนินหนึ่งเลยครับ นี่โอ้ยเด้งกระแทกครับผมกระแทกเป็นกระแทกนะ คนขับนี่มีจุกนะฮะ มีจุกนะคนขับนี่ นี่มาแล้วมาแล้วนะฮะ ทุเรียนภูเขาไฟครับผม โอ้หญ้ารกมากเลยนะ สงสัยต้องเอารถไถมาดันแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ในเถียงนาน้อยตรงนี้แล้วกัน นะครับ นี่ ถอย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 นะครับถอย โอ้เป็นไง โอ้โคตรแรงอะครับ นะคันนี้ โอ้ขนปุ๋ย5พาเลทนะ พาเลทละตันหนึ่งอะนะครับทั้งหมดนี้ก็ประมาณ5ตันนะบรรทุกมา โอ้ยิ่งกว่ารถคอกอีกนะครับบรรทุกมานี่แบบโคตรหนักอะนะฮะ ส่วนทุเรียนเราก็แบบ รกใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราค่อยเอารถไถมาทำความสะอาดแล้วกัน นะฮะ มาดันเคลียร์ลิงออกนะฮะ โอ้เยอะมากเลยนะ30ไร่ครับ ทำคนเดียวไม่น่าไหวนะต้องแบบ ให้ทีมงานมาช่วยนะฮะ โอเคนะครับวันนี้ก็ขนปุ๋ยมาถึงที่หมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยนะ เนี่ยนะครับ ก็มาเล่นรถกระบะซิ่งให้ดูครับผมผมไม่ได้เล่นมาเป็นปี2ปีแล้วนะรถกระบะซิ่งเนี่ยแต่ก่อนแบบเอามาทำคลิปอยู่ ก็อันนี้ไปทำรถมานะก็เอาเลยเอามาเล่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับผม